ค่ะ Quick Review คลิปนี้นะคะจะพามาพบกับไมค์ shotgun ค่ะของยี่ห้อ Boya รุ่น BY BM 6060 ตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ shotgun คุณภาพดีที่ให้เสียงชัดเจนนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับใช้กับกล้อง camcorder ก็ได้ หรือจะเป็นวิดีโอ DSLR นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ภายในตัวกล่องนะคะ ก่อนอื่นมาดูที่กล่องก่อนเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของยี่ห้อ Boya นะคะ แล้วก็รุ่นของเขา BY BM 6060 นะคะ ด้านหลังกล่องก็จะมีรูปภาพที่บอกว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็สเปคของตัวไมค์นะคะ ภายในกล่องนะคะที่เราเปิดมาก็จะเจอกับถุงใส่ไมค์เป็นถุงสีดำแบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆซองหนังนะคะ มีปั๊มโลโก้ Boya ด้านนี้นะคะ เปิดถุงมาเป็นถุงซิปนะคะ ก็จะเจอกับตัวไมค์พร้อมกับยางรัดมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวไมค์นะคะก็จะมี shock mount มาให้ ซึ่งตัว shock mount เนี่ยฐานเขาก็จะเป็นเหมือนฐานที่hot shoe ใส่เข้ากับตัวช่องใส่แฟลชของตัวกล้องได้อีกทีนึง ซึ่งสามารถถอดออกได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ windshield เป็นแบบโฟมนะคะ ตัวนี้มาให้ก็มีตีโลโก้ของ Boya ให้เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่รุ่นนี้มีมาให้ด้วยก็จะเป็น windshield แบบขนสัตว์นะคะ ด้านในเมื่อเปิดออกมาก็จะพบเป็นขนสัตว์นุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเหมือนถุงผ้าล็อกตรงนี้มาให้นะคะ ที่ตัวไมค์นะคะเราสามารถถอดตัวนี้ออกมาได้ด้วยก็จะเจอกับไมค์โล้นของเขาเลย ในส่วนของพอร์ตนะคะ ช่องต่อจะเป็นแบบพอร์ต 3 pin แบบ XLR นะคะ ตัวไมค์เนี่ยเป็นโครงสร้างโลหะผสมอลูมิเนียมนะคะ ความยาวของตัวไมค์วัดกับไม้บรรทัดก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้สเปคของเขาก็คือจะให้ความถี่ตอบสนองอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ถึง 2,000 เฮิรตซ์นะคะ วงจรเสียงเนี่ยรบกวนต่ำควบคุม high pass filter แบบสลับได้ที่ 150 เฮิรตซ์ก็จะเป็นในลักษณะของการปรับที่ด้านนี้นะคะ จะมีสวิตช์ให้ปรับ ในส่วนของพลังงานนะคะ เราจะใช้พลังงานที่เป็นแบตเตอรี่ 2A ก็จะเป็น 2A ที่สเปคเขาบอกว่าเป็น 2A 1.5 โวลต์นะคะ หรือจะเป็นแบต phantom 24-48 โวลต์นะคะ ตัวไมค์มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 129 กรัมค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็ให้คุณภาพเสียงดีด้วยสำหรับไมค์ Boya BY BM 6060 shotgun รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามหรือกดสั่งในลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ